บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนพี่ๆทำเฉาก๊วยคาราเมลนมสดกันจ้า ทำเฉาก๊วยเองด้วยนะคะ ง่ายมากๆ รับรองอร่อยแน่นอน เริ่มต้นที่ตัวเฉาก๊วยก่อนนะคะ วันนี้หมูจะใช้เป็นผงทำเฉาก๊วยสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ จะมีสองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ละลายผงเฉาก๊วยค่ะ ส่วนที่สองเดี๋ยวเอาไว้ต้มค่ะ อันนี้ก็คือหมูตวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมกับน้ำเปล่าส่วนที่หนึ่งค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ช่วงแรกเห็นไหมคะ เขาจะยังแบบไม่เข้ากันเนาะ มันจะเป็น เอ่อ เนื้อเนื้ออยู่นะคะ ให้เราคนจนกระทั่งเขาเข้ากันให้ได้มากที่สุดค่ะ ระหว่างที่เราคนส่วนผสมตรงนี้อยู่ เราก็เอาน้ำส่วนที่สองค่ะ ไปต้มให้เดือด ส่วนผสมตรงนี้ค่ะ ถ้าเข้ากันดีแล้วจุดสังเกตของหมูก็คือมันจะเป็นฟองนะคะ ฟองจะเยอะๆประมาณเนี้ย เป็นน้ำมาใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำที่ต้มไว้ให้เดือดก่อน น้ำส่วนที่สองที่เราต้มต้องให้เดือดเลยนะคะ เนี่ยเดือดแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ ยกลงจากเตามาก่อน ใส่ตัวเฉาก๊วยที่เราคนผสมไว้เมื่อสักครู่ค่ะ คนให้เข้ากันดีก่อนนะจ๊ะ พอเข้ากันดีแล้ว ยกขึ้นตั้งไฟต้มอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้เขาเดือด ในขั้นตอนการคนบนเตาค่ะ หมูจะเปลี่ยนเป็นพายไม้นะคะ จะถนัดกว่า คนให้เป็นน้ำวนแบบนี้ค่ะ คนตลอดเวลาเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะกวนไม่ทัน เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะคะ ก่อนที่จะยกขึ้นตั้งเตาแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ไปเตรียมภาชนะ เช่นถาดหรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้ค่ะ ที่เราจะเทเฉาก๊วยใส่ลงไปอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเซตตัวบนเตาเรียบร้อยแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ เราจะยกลงแล้วก็เทใส่พิมพ์เลยค่ะ ลองพักมือดูนะคะเนี่ยในหม้อก็คือเดือดแล้วนะคะ เนี่ยเดือดเป็นแบบนี้เนี่ยหมูพอนะคะ ปิดแก๊สเลยจ้า ใช้ได้แล้วค่ะ นำมาเทใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ วันนี้พิมพ์ที่หมูใช้ก็จะเป็นถาดสี่เหลี่ยมค่ะ ขนาด แปด นิ้ว ก็จะเหลือขอบนิดหน่อยค่ะ หรือจะเทใส่อะไรก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลย คราวนี้เราก็รออย่างเดียวเลยค่ะ รอให้เขาหายร้อนแล้วก็เซ็ตตัวค่ะ ต่อมาเป็นส่วนของคาราเมลค่ะ ก็จะมีนมข้นหวาน นมข้นจืด ครีมเทียม น้ำตาลวันนี้หมูจะใช้เป็นน้ำตาลโอทึ้งนะคะ หรือบางคนจะเรียกว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้ วิธีทำก็นำทุกอย่างผสมรวมกันเลยค่ะ ในนี้เป็นนมข้นหวานอยู่แล้ว หมูก็จะใส่นมข้นจืด น้ำตาลโอทึ้ง ครีมเทียม แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็ยกขึ้นตั้งเตาค่ะ ใช้ไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะละลายเข้ากันดีทั้งหมดนะคะ และเราจะไม่รอให้เขาเดือดนะคะ เราจะไม่เคี่ยวส่วนผสมตรงนี้จนกระทั่งเดือดนะ เราจะให้แค่แบบว่าเอ่อละลายเข้ากันดีแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเข้มนิดนึงเท่านั้นเองค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ เพราะถ้าเกิดรอให้เดือดเลยค่ะ อาจจะมีความเสี่ยงที่จะไหม้ได้นะคะ ถ้าหากว่าระหว่างขั้นตอนการคนบนเตานะคะ ถ้ายังเห็นน้ำตาลโอทึ้งอ่ะ มันเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ และเรากลัวว่าเขาจะไหม้ซะก่อนนะคะ ให้ใช้วิธียกออกจากเตาก่อนเนาะ แล้วก็มาคนให้ส่วนผสมเขาละลายก่อนนะคะ เพราะว่าในหม้อเนี่ยเขาก็จะมีความร้อนอยู่บ้างบางส่วนนะคะ ก็จะช่วยทำให้ตัวน้ำตาลโอทึ้งอะค่ะ เขาละลายได้เหมือนกันเนาะ ก็สลับขึ้นสลับลงระหว่างตั้งไฟได้นะคะ เน้นก็คือให้ส่วนผสมเข้ากันดีทั้งหมด โอเคแล้วค่ะ ส่วนผสมของหมูละลายเข้ากันดีหมดแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มสีเข้มขึ้นนิดนึงอันนี้หมูพอละปิดแก๊สเลยนะคะ ยกขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้เขาหายร้อนก่อนค่ะ เดี๋ยวหมูจะแต่งกลิ่นด้วยวานิลาบัตเตอร์นะคะ สักหนึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อสักครู่ที่ไม่ได้แนะนำไปในส่วนของส่วนประกอบเพราะว่า เอ่อ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ถ้าเราอยากให้มีกลิ่นเพิ่มมากขึ้นเราก็ใส่เพิ่มเติมค่ะ หรือถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้จ้า แล้วก็คนเข้ากัน อันนี้ก็หอมฉุยเลยค่ะ เดี๋ยวพอเขาเอ่อหายร้อนนะคะ เขาเซ็ตตัวเขาจะข้นขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบร่างแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวเฉาก๊วยค่ะ ที่พอเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเอาไว้ค่ะ เฉาก๊วยที่เราทำในอัตราส่วนวันนี้นะคะ จะเป็นแบบนุ่มนิ่มเลยนะคะ มันจะเด้งดึงๆได้เลยนะคะ นิ่มๆ แล้วก็จะมีเป็นนมสดพาสเจอร์ไรส์นะคะ ขอเป็นฝาสีน้ำเงินนะคะ ก็คือเป็นไขมันเต็มค่ะ เวลาชงเครื่องดื่มแล้วก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นอร่อยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นคาราเมลที่เราทำเอาไว้ วันนี้นะคะ หมูจะทำเป็นขนาดแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ค่ะ แล้วก็เราจะมีตัวน้ำตาลโอทึ้งนะคะ หรือน้ำตาลทรายแดงอะค่ะ ลักษณะแบบนี้เอาไว้โรยตกแต่งด้านบนนะคะ หมูจะตกแต่งแก้วอะนะคะ ก็คือเอาคาราเมลที่เราทำไว้อะค่ะ โรยลงไปก่อน ส่วนหนึ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปเลย คาราเมลเมื่อสักครู่เราเทแต่งแก้วไปไม่หมดนะคะ ส่วนที่เหลือค่ะ หมูจะเอามาชงกับนมนะคะ เทใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ท็อปด้านบนค่ะ ด้วยเฉาก๊วยของเรา น้องน่าทานมากๆ โรยด้วยน้ำตาลทรายแดงหรือโอทึ้งจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆ ไว้พบกันในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ